คลิปนี้เนี่ยผมขอคนละหนึ่งเลยนะ ถ้ากดแล้วก็ enjoy ครับผม สวัสดี ในที่สุดผมก็ได้มีเวลาทำคลิปสักที หลังจากที่ผมต้องทำงานสี่อาทิตย์หนึ่งเดือนก็คือผมทำตัวเองว่าจะเสร็จไหมแค่นั้นเอง คืองานมันเยอะมากแบบผมไม่มีเวลาทำคลิปเลยอะแล้วก็ไปชมคลิปกันได้เลยครับผม ต่อจากนี้ไปผมจะไม่ตัดต่อแล้วนะ ปล่อยให้ดูกันแบบยาวๆเลยนะ บ๊ายบาย เอยโยก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยฮะ อยู่กับผมงา Tommyloveroblox 2อะ และวันนี้ผมจะมาสอนคอมโบกระบองเหล็กทีเดียว one shot แน่นอนนะ ส่วนถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม และคอมโบต่อไปจะเป็นคอมโบ ulti ฮะ ถ้าพร้อมแล้วไป ก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วฮะ บ๊ายบาย